Everest Wildtrak สีขาวมุกใส่ชุดแต่ง Victor เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถ SUV ที่ขายดีที่สุดของ Ford อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ Wildtrak นะครับผมเป็น Everest รุ่น Wildtrak ไม่ใช่กระบะนะครับ เป็นรถ SUV นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น Wildtrak เป็นตัว top model เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ ถ้าเราสังเกตจากด้านหน้าเลยเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Wildtrak นะครับ วิธีดูง่ายๆเลย ลองดูที่ฝากระโปรงด้านบนนะครับ มันจะมีอะคริลิกสีดำติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับคำว่า Wildtrak แบบคันนี้เลยเนี่ย Wildtrak สังเกตง่ายๆเนี่ย Everest Wildtrak จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันไล่ไปตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเนาะ เพราะว่าคันนี้ เด่นๆเลยครับ ชุดแต่งก็จะเป็นของตัว Victor นะครับ เป็นชุดกันชนหน้า Victor แล้วก็ดีไซน์การแต่งจะเป็นสีขาวตัดสีดำดำนะครับ จะเป็นสีดำเงานะ จริงๆ ชุดแต่งเนี่ยเราตัวนี้มันไม่ใช่สีดำเงานะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวสั่งพิเศษนะครับ ลูกค้าอยากได้สีดำเงา ก็ระบุจากโรงงานได้เลย โรงงานทำมาให้เป็นสีดำเงาเฉพาะลูกค้าคันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมเดี๋ยวกุ้งพามาดูทีละจุดกันนะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยพูดถึงกระจังก่อนละกัน กระจังเนี่ยคำว่า FORD ถ้าเรามองจริงอ่ะมันเหมือนสีเดียวกันนะ แต่จริงๆอ่ะไม่เหมือนนะ มันจะเป็นสีดำด้านอยู่ด้านบน แล้วก็ขอบตัวที่อยู่ด้านหน้ามันจะเป็นสีดำเงานะครับ ก็คือจะเป็นดีไซน์ คล้ายๆ two-tone นั่นแหละ แต่จริงๆมันจะเป็นสีกลืนกันระหว่างสีด้านกับสีดำสำหรับตัวกระจังที่อยู่ด้านหน้านะครับคำว่า FORD แต่ถ้าเกิดลูกค้าชอบสีหรือว่าอยากได้สีตัวอื่นเนี่ยก็คือสามารถเลือกแล้วว่าระบุมาได้นะครับสำหรับตัวสีของกระจังหน้า แล้วในส่วนของกระจังนะครับ เวลาเราเปลี่ยนออกใช่ไหมตัวกล้องที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็ยกมาติดกับตัว กระจังตัวใหม่ด้วยนะครับ ยังใช้งานในเรื่องของตัวกล้องที่เป็นมุมมองออฟโรดหรือว่าตัวฉีดล้างทำความสะอาดหน้าเลนส์ตรงนี้ได้ปกตินะครับสำหรับตัวกล้องนะตัวนี้นะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนของตัวกระจังหน้านะครับก็จะมีให้เลือก 2 สีตรงนี้เราเรียกว่า ไฟ LED 3 จุดนะครับก็จะเป็นสีขาวหรือสีเหลือง อันนี้ระบุมาได้นะครับสำหรับสีของตัวไฟที่อยู่ด้านหน้านะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันชน Victor ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ๆกันนะฮะก็คือจะเป็นตัวนี้เห็นไหมฮะตัวนี้ครอบนะครับไม่ได้ถอดตัวเก่าของโรงงานออกนะครับ ก็คือครอบทับไปเลยนะครับครอบทับตั้งแต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราสังเกตจะเป็นยางรีดเรื่องของกันน้ำกันฝุ่นก็คือตั้งแต่ตัวนี้เลย แล้วก็ยาวลงมายันด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาอย่างที่บอกนะครับ นี่ดำเงาเลยนะฮะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเซ็นเซอร์แต่ละที่เนี่ยครับ จะมีการเว้นไว้นะเพราะว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เซ็นเซอร์ด้านหน้ากะระยะ หรือว่าตัวระบบช่วยถอยจอด ต่างๆ ของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครอบไฟหน้านะครับลืมบอกด้านหน้าไปเมื่อกี้เนี่ยครับครอบไฟหน้าติดตั้งเพิ่มนะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับสำหรับตัวครอบไฟหน้า มันจะไม่บังตัวไฟ Daytime Running Light ก็คือตัวนี้นะอย่างชัดเจนแล้วก็ยังสังเกตง่ายเหมือนเดิม เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อตัวนี้จะเป็นของ Victor นะครับจะเป็นเซตที่ match กันเลยนะครับก็อันนี้เลือกไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าลูกค้าอยากได้ 6 นิ้วแบบหมุดหลอกหรือว่า 6 นิ้วแบบเรียบ หรือว่าอะไรเงี้ยระบุมาในส่วนของตัวนี้ไม่ได้นะฮะตัวนี้จะเป็นชุดที่เขาเรียกว่าเซตเดียวกันนะครับก็คือจะมีด้านหน้าชุดกันชน แล้วก็มี ในส่วนของกระจังหน้าแล้วก็มีคิ้วล้อทั้ง 4 ด้านนั่นเองสำหรับ Victor นะครับนี่ดำเงาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับชุดแต่งของคันนี้นะฮะ ถัดมานะครับจากตัวคิ้วล้อนะครับก็จะเป็นนี่ครับแม็กกับยางตัวนี้นะครับแม็กกับยางเปลี่ยนนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นยางAT นะครับหรือว่า All Terrain ก็จะเป็นดีไซน์ก้านแบบนี้เป็นสีดำเงาเหมือนกันเหมือนกับตัวชุดแต่งของ Victor นะฮะแล้วก็ยางเนี่ยจะเป็น All Terrain นะครับ All Terrain ก็จะเป็นขนาดตัวนี้อยู่ที่2 75 นะครับเป็นขนาด 55 R20 นะครับสำหรับตัวแม็กกับยางที่เปลี่ยนไปนะครับผมในส่วนของตัวเซ็นเซอร์พวกระบบวัดลมยางยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะเพราะว่าย้ายมาใส่กับตัวชุดแม็กยางเซ็ตใหม่ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะแก้มข้างนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับมันจะระบุคำว่า bi-turbo มานั่นหมายความว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ตัวเทอร์โบคู่นั่นเอง 210 แรงม้าแรงบิดขนาด 500 นิวตันเมตรนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนี่ดูที่แก้มยางเลยนะครับด้านบนเนี่ยฮะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับคิ้วกันสาดก็ลดในเรื่องของเวลาเราลดกระจกอะเวลารถตากแดดอะไรต่างๆป้องกันสายตาต่างๆเวลาเรามองเนาะก็เนี่ยครับติดตั้งให้เรียบร้อยแต่ว่าคิ้วกันสาดเนี่ยอยู่ที่ลูกค้านะครับว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะว่าเวลาเราติดตั้งไปคิ้วกันสาดเนี่ยมันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อจำกัดนะก็จำกัดก็คือเวลาเราวิ่งเร็วๆหรือว่าความเร็วประมาณสัก120อาจจะมีเสียงลมหมุนอะไรประมาณนั้นถ้าเกิดไม่ชอบหรืออะไรต่างๆอยากได้ความเงียบที่สุดก็แนะนำเป็นรถแบบโรงงานก็คือเราไม่ต้องติดคิ้วกันสาดเพิ่มได้นะครับแต่สำหรับตัวคิ้วกันสาดอยู่ที่ ลูกค้านะครับว่าอยากได้หรือไม่อยากได้เนาะมาด้านอื่นกันต่อดีกว่าเนาะนี่ครับเบ้ารองมือจับกันรอยนะครับอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเบ้ารองมือจับกันรอยเนี่ยป้องกันในเรื่องของรอยที่จะมาขีดข่วนหรือว่าเป็นรอยขึ้นกับตัวสีรถเดิมๆนะครับนี่ถ้าเกิดเบ้ารองมือจับกันรอยเป็นรอยเยอะๆเราก็แกะแล้วก็เปลี่ยนใหม่สีรถก็ยังคงใหม่เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะด้านหลังนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันยาวมาตั้งแต่ด้านหน้าแล้วนะครับเมื่อกี้ลืมพูดก็คือตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยรถคันนี้เป็นสีขาวทั้งคันนะครับไม่ใช่ two-tone แบบนี้นะอันนี้คือสติกเกอร์ wrap ครึ่งคันนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ wrap สติกเกอร์เนี่ยก็ลูกค้าระบุได้ว่าอยากได้แบบดำเงาหรือว่าดำด้านหรือว่าอยากได้สติกเกอร์ที่เป็นสีอะไรแต่ส่วนใหญ่ที่ติดก็เห็นเป็นสีดำกันอยู่แล้วเนาะอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้ดำหรือด้านคันนี้เป็นลูกค้าอยากได้เป็น ดำเงาก็จะเป็นแบบคันนี้เลยนะครับสำหรับตัวสติกเกอร์ที่ wrap เพิ่มไปราวหลังคาที่เห็นตรงนี้ไม่ได้แต่งเพิ่มนะเพราะว่ารุ่นของ Wildtrak มีติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว Wildtrak เท่านั้นเลยก็คือบาร์ตัวนี้สามารถรัดหรือว่าผูกของได้ ขยับมาด้านท้ายนะครับนี่เราสังเกตดูดีนะครับเด่นๆเลยคือตัวนี้เราเรียกว่าสปอยเลอร์นะครับจริงๆสปอยเลอร์พื้นฐานของเขาเนี่ยสังเกตตัวนี้จะเป็นสีตัวรถก็คือจะเป็นสปอยเลอร์ไม่ยาวมากนะครับจะเป็นสีขาว แต่เนี้ยก็คือชิ้นงานของตัววิกเตอร์นั่นแหละก็เป็นชุดสปอยเลอร์เสริมก็คือเราเสริมขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้ครอบไปแล้วก็จะดูดำดูดุขึ้นทั้งคันนั่นเองจะเป็นสี match กันนะครับสำหรับตัวสปอยเลอร์ที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับผมไฟท้ายเรามีติดตั้งในส่วนตัวครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับตัวนี้เราเรียกว่าครอบไฟท้ายเห็นไหมฮะจะเป็นงาน2ชิ้นนะก็คือจะชิ้นของตัวรถแล้วก็ชิ้นของฝาท้ายอันนี้แยกกันนะครับสำหรับตัว ครอบไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ signature ก็คือตัวนี้เนี่ยครับเห็นไหมเป็นลายเส้นเส้นเส้นตอนกลางคืนนี่อย่างสวยเลยนะครับสำหรับไฟท้ายที่เป็น signature ตัวนี้เป็นไฟท้าย LED signature นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันอีกที่นึงก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะชิ้นด้านหน้าเรามีชุดเขาเรียกว่าชุดกันชนของตัววิกเตอร์และด้านหลังก็มีชิ้นกันชนของวิกเตอร์เหมือนกันด้านหลังนะครับก็จะมีประมาณนี้เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านบนนะอันนี้จะไม่ได้ทับไปกับตัวเซ็นเซอร์นะจะอยู่ด้านล่างของเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์เดิมของตัวรถเลยไม่มีการปิดหรือว่าบังอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตัวท่อที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับท่อก็จะมีให้เลือกนะครับแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเลขแปดหรือว่าท่อกลมท่อเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถระบุมาได้นะแต่ต้องแจ้งก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องสั่งจากโรงงานนะครับสำหรับตัวท่ออย่างพวกนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมฮะอะคริลิกคำว่า Wildtrak อันนี้ก็ไม่ได้เป็นของแต่งนะอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกับตัวอะคริลิกที่อยู่ด้านหน้า หรือว่าด้านข้างตัวรถนั่นเองสำหรับคำว่า Wildtrak เฉพาะรุ่น Everest Wildtrak เท่านั้นนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับการแต่งของตัว Everest แบบชุดแต่งวิกเตอร์นะครับท่านใดที่ชอบแนวการแต่งแบบนี้ก็เดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้ด้านนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ